Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมด้วยนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ วันนี้เรามาดูดวงความรักของชาวธาตุลมทุกๆท่านประจำช่วงเดือนกันยายนปักหลังกันนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยากให้ชาวธาตุลมนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ รักของชาวธาตุลมนี้เนี่ยสดใสมากขึ้นนะ มีหนึ่งถ้วยนะคะ มี The Sun มี The Judgment โอ้โห มีสี่ไม้เท้ามาด้วยนะเนี่ย แล้วก็มีเดทมานะคะ ใครที่มีปัญหากันนะ ใครที่อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีอะไรที่ทำผิดพลาดต่อกันเนี่ย ความจริงก็จะถูกเปิดเผยความจริงในใจต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะได้เปิดอกในการคุยกัน การได้กลับมามีความหวังในชีวิตรักอีกครั้งหนึ่ง กลับมาสบายใจเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ก็อาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ และก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่ปัญหาต่างๆที่เราคาราคาซังกันมา มีอะไรที่ปิดบังต่อกันก็จะได้รับรู้ความจริงมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันค้างคาใจต่อกัน มันก็จะจบปัญหาเหล่านั้น ทำให้คุณเองเนี่ยกำลังจะกลับมามีความสุขมากขึ้นนะคะ ในช่วงกันยายนนี้ หลายๆท่านมีพลังงานของนะคะ รักครั้งแรกที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิต รักครั้งเก่าที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนที่เกิดในชาวธาตุน้ำนะ หรือคนที่เกิดในชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ชาวธาตุลมนะ เรากำลังจะมีพลังงานคนเก่าๆวนกลับเข้ามาปรับความเข้าใจใหม่ด้วยในช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังรอคอยรักครั้งเก่าอยู่เนี่ย มีโอกาสที่เราจะได้เจอกัน มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดใจในการคุยในการเคลียร์กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง อะไรที่เราไม่เข้าใจกันก็มีโอกาสจะเปิดใจคุยกัน แล้วก็พูดคุยวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ หลายๆท่านเนี่ยมีการวางแผนอนาคตเกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งงาน การมั่นหมาย สิ่งที่เรารอคอยมันถึงเวลาสุดสิ้นแล้ว นะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนับจากนี้ไปแล้วเนาะ ชาวธาตุลมนะคะ อ่า หรือหลายๆท่านอาจจะมีพลังงานของชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นเหมือนรักที่เป็นรักแรกพบรักแบบปาฏิหาริย์ที่ทำให้เราได้เจอกัน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูกันนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ปักหลังนี้ มี The Tower อืม แต่ว่า The Tower ก็จะดีหรือเปล่า The High Priestess นะคะ The Hermit The Empress อืม แล้วก็ ราชินีไม้เท้านะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีข่าวดีด้วยนะ เกี่ยวกับการมีลูกมีบุตรมีบริวารเกิดขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่าแผนการอะไรบางอย่างที่เราวางเอาไว้เนี่ย มันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นปัญหาระหองระแหงกันมาโดยตลอด ทะเลาะกันเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะไม่ได้ทะเลาะกัน แต่มันเป็นความในใจความคิดเล็กคิดน้อยความคิดมาก ความกังวลบางทีกลัวการเลิกลาบางทีเริ่มเหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะมั่นใจแหละ เพราะว่าชาวธาตุลมเนาะในช่วงกันยายนนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อารมณ์คุณแปรปรวนด้วย ได้เจอหลายอย่าง มีงานมีอะไรเข้ามาหลายเรื่องนะคะ ให้คุณต้องได้รับมือ หลายท่านมีปัญหาของครอบครัว ปัญหาครอบครัว ปัญหาการเปลี่ยนแปลง ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ปัญหาการทะเลาะกันมา หรือว่าความน้อยอกน้อยใจที่ไม่เข้าใจกัน จนบางทีตัวคุณเองเนี่ยก็เริ่มเหมือนเก็บตัวมากขึ้นเนาะ อารมณ์ที่มันแปรปรวนเราก็ไม่อยากทำให้คนที่เรารักหรือคนที่เราชอบเนี่ยเขาบั่นทอนจิตใจไปด้วย ถือว่าคุณเก็บความรู้สึกตัวเองเยอะมากนะคะ ชาวธาตุลมเก็บจนมันเป็นอารมณ์ เขาเรียกว่าหลายๆท่านเนี่ยขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์เลย แต่เพียงแค่เราพยายาม สวมหน้ากาก ทำให้ตัวเองเข้มแข็ง ทำให้ตัวเองแข็งแรง หลายท่านเนี่ยแอบไปร้องไห้คนเดียว ใช้เวลาอยู่กับคน ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ส่องกระจก ทบทวนต่างๆ ประเมินอยู่กับตัวเองเยอะๆ พยายามทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่เราทำคนเดียวเพื่อเราต้องการไตร่ตรองในทุกๆอย่างว่าการตัดสินใจเลือกของคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ควรที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ที่ผ่านมาอาจจะอยู่ในช่วงของความเอาแน่เอานอนไม่ได้กับความรู้สึกตัวเองเนาะ แต่พอมาปลายเดือนนะคะ หลายอย่างก็คงจะเริ่มลงตัวมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะมีโอกาสได้คุย มีโอกาสได้เปิดใจ มีเวลาดีๆร่วมกันอะไรที่มันเป็น จุดที่ทำให้คุณบั่นทอนจิตใจเนี่ย คุณก็เริ่มปล่อยวาง คุณก็เริ่มกล้าที่จะคุย กล้าที่จะพูด ทำให้ตัวเองสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็อาจจะมีการ เริ่มกลับมาพูดคุยกัน หรือหลายๆท่านมีพลังงานของรักครั้งเก่าวนเวียนกลับคืนมาเนาะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่ด้วยเยื่อใยหรือความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่าง ที่พอเรามาประเมินแล้วเราก็ยังรู้สึกว่า ยังขาดจากกันไม่ได้ มันยังเหมือนมีอิทธิพลต่อความรู้สึกกันอยู่ ใจมันยังคงห่วงหา ใจมันยังไม่สามารถที่จะ move on ได้เนี่ย ก็จะมีโอกาสนะคะที่ เราได้เริ่มกลับมาเหมือนเปิดใจที่จะคุยทำตามความรู้สึกตัวเองนะคะ การได้พูดได้คุยกันเกี่ยวกับในอนาคตว่าเราจะเปิดใจไปในทิศทางไหนก็มีแนวโน้มเนาะ ส่วนใครนะคะที่กำลังเหมือนวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงาน เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ แต่มันก็มีอุปสรรคนะคะ มันยังไม่สำเร็จในช่วงนี้แหละก็จะเป็นช่วงเวลาที่มันจะเจอกับข่าวดีที่ความสำเร็จเกิดขึ้นเกินครึ่งทางแล้วนะคะ มีการแต่งงาน มีการจดทะเบียนสมรส มีการมั่นหมายหรือหลายๆท่านนะ ใครกำลังรอคอยการมีบุตรมีลูกมีบริวารที่ผ่านมาเราอาจจะพยายามจนเรารู้สึกว่าเรา ไม่มีความพยายามมากไปได้กว่านี้แล้ว ขอถอดใจขอถอยดีกว่า ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆที่จะมีลูกมีบุตรมีบริวาร หากใครยังไม่พร้อมก็คงต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เอาจริงๆแล้ว จะมีความสุขมากขึ้น จะมีความชัดเจนมากขึ้น ใครที่เจอกับความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เจอกับความรักที่มันเหมือนกับครึ่งๆกลางๆ จนบางทีตัวคุณเองก็ถอดใจไปแล้ว ไม่ได้อยากที่จะไปต่อแล้วเนี่ย ไม่มีความมั่นใจ ไม่สบายใจว่าหากไปต่อแล้วมันจะไปในทิศทางไหน บางท่านเลือกที่จะเดินออกมานะคะ แต่ไอ้ความที่มันมีเยื่อใยกันอยู่ในช่วงระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสได้วนกลับเข้ามา หลายท่านมีพลังงานของชาวราศีกัน ลัคนาราศีกัน คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ รักต่างวัย รักกับชาวต่างชาติ รักกับคนที่มีความแตกต่างกันนะคะ รักกับคนที่เขาเองก็อาจจะมีอุปสรรค มีอดีตมาก่อนหน้านี้นะ ที่อาจจะวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณก็เป็นไปได้นะคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย นะอยากจะบอกว่า ความรักของคุณในช่วงนี้มันเริ่มกลับมาลงตัวมากขึ้นนะ หลายท่านจะมีความสุขในความรักนะคะ มีเวลาให้กับความรัก หัวใจจะกลับมากระชุ่มกระชวยมากขึ้น พอจะมีความหวังในความสัมพันธ์มากกว่าเดิมแล้วนะคะ หรือหากใครที่ยังโสดอยู่เนี่ย เอาจริงๆแล้วก็กำลังจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตเนาะ บางท่านแอบรักแอบชอบใครสักคนมานาน แต่เขาก็ดูไม่ได้มีเยื่อใยกับคุณ มันก็มีช่วงจังหวะเวลาดีๆที่เราจะได้เปิดใจในการบอกความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ มีโอกาสได้พูด มีโอกาสได้เหมือนกับ นะคะ เปิดเผยความรู้สึกจนความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาไปในทิศทางข้างหน้าด้วย ถือว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีหมดเลยนะเนี่ยนะคะ ยิ่งใครที่ไม่ชัดเจนทะเลาะกันมาก็จะได้ปรับความเข้าใจกัน พอปรับความเข้าใจแล้วเนี่ย การพัฒนามันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เขากลัวการสูญเสียคุณ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ประกาศให้คุณได้รับรู้ว่าเขาต้องการที่จะมั่นคงกับคุณนะ ต้องการที่จะชัดเจนกับคุณนะ แล้วก็มั่นใจในความรักในครั้งนี้ว่า คุณมีอิทธิพลต่อชีวิตเขาจนเขาไม่สามารถขาดจากคุณได้ ต้องการความชัดเจน กลับมาปุ๊บปั๊บอาจจะมีการได้ ได้เริ่มต้นเลย เป็นแฟนเลยนะคะ หรือว่าได้มีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานเลยทันที จนบางทีทำให้เราอาจจะรู้สึกว่าจู่โจมคุณเกินไปไหม แต่ว่าทุกอย่างก็จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นบวกมากขึ้นกว่าเดิมนะ ชาวธาตุลม โอเคค่ะ ในช่วงปักหลังนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ความรักราบรื่นนะคะ ใครที่ยังไม่ลงตัวก็กลับมาดีกันเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือติดตามนะคะ เอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้สวัสดีค่ะ